หลายท่านเป็นแน่นอนที่นุชเขียนไว้เนี่ย เมื่อเข่าบวม เส้นเลือด ฝอย แตก เท้าบวมด้วยนะคะ ปวดฝ่าเท้า ก็เดินไม่ค่อยเต็มร้อยแน่นอนถูกไหมคะ ทุกท่าน ท่านใดเป็นแบบนี้ สาเหตุเลือดลม เดิน ใครเดิน ใครเดินเป็นเหมือนที่นุชเขียนมั่ง สาเหตุ เลือดลมเดินไม่สะดวกนะคะ อาการที่เข่าบวม มากๆ เส้นเลือดฝอยแตก และก็ จะปวดในข้อเข่า เชื่อว่าทุกท่าน เป็นแน่นอน เป็นแบบนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ สังเกตไหมคะ สำหรับท่านอ้วนๆค่ะ สำหรับท่านท่านอ้วนๆ ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย สังเกตไหมคะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย พอน้ำหนักลงเข่าเยอะๆ สังเกตดูไหมคะว่าท่านใดอ้วนๆน่ะ แม้เราจะเดินไปไหนมองไปไหนคือเห็นเขาเดินเนี่ย เขาก็จะฝืนเดินหน่อย สังเกตไหมคะว่า เข่าเขาบวม เส้นเลือดฝอย เส้นเลือดฝอยแบบเข่าเขาจะเขียวช่วงขาช่วงน่องเขาจะเขียว ช่วงนี้ เนี่ยช่วงนี้ ที่นุชจี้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 ที่นุชที่นุชจุดจุดไว้เนี่ยคือจะเป็นเส้นเลือดเส้นเลือดฝอยแตกถ้าเข่าบวมเยอะๆนะคะ เข่าบวมก็หมายถึงว่ามันอั้นลมนั่นแหละค่ะ เลือดลมเราเดินไม่สะดวกมันก็จะอั้นลม พออั้นลมมากๆเส้นเลือดฝอยเราก็จะแตกเป็นเส้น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  บางที่ก็ บางที่ก็เส้นขอด นี่ใต้น่องเรา ตึงมากเนี่ยบางคนน่ะบางท่านอาจจะตึงมาก ตึงมากเลยแหละ เดินไปนี่มันเอา มันเอาหินมาแขวน เอาหินมาแขวนเข่าเราไว้ เหมือนผูกหินติดไว้เวลาเดิน เพราะมันหนัก หนักสิคะเพราะมันอั้นลมไว้ อั้นลมไว้ เนี่ยเส้นใต้ขาพับเราเนี่ย สำคัญเลยเนี่ยหลายท่านตรงนี้จะนูน จะบวม เพราะมันยึดไว้ไงคะ แล้วก็เจ็บมากด้วย ตรงเข่าเหมือนกันเข่าสะบ้าเราเหมือนกันมันจะมีเส้นหนึ่งเส้นใน เส้นในเข่า เส้นข้างในเรา เส้นข้างในเรามันจะมีเส้นตรงเนี้ย มันจะบวมอยู่ตรงเนี้ย พูดง่ายๆว่าตามเข่าเรามันติดเส้นนอกเหมือนกัน เส้นนอกเหมือนกันตึงมากๆมันจะทำให้อย่างเป็นอย่างนี้แหละเข่าบวม เส้นติดเส้นติดเส้นยึดมากๆก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย ยิ่งน่องเราเนี่ยยิ่งยิ่งน่องเราเนี่ย สำคัญเลยนะคะช่วยตัวเองได้ค่ะ สิ่งที่ใกล้มือเราเนี่ยช่วยได้เลย มียาหม่อง กับออยอะไรลื่นๆก็ได้น้ำมันมะกอกก็ได้ ค่อยๆรีดค่อยๆรีดค่อยๆรีดวน ค่อยๆคลายเส้นเบาๆก่อนคลายเส้นให้เขาให้เขาหย่อนหน่อยก่อนผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อน คนอ้วนก็ไม่ใช่ว่าจะรักษายากนะคะรักษาไม่ยากถ้ารู้จักวิธีแก้อาการให้ตัวเองอุ้ยจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วเราพูดอธิบายช้าไปนิดนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฟังกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่อง YouTube ยายนุชคนตัวเล็กนะคะเดี๋ยวเคสนี้จะมาอธิบายให้ละเอียดให้ฟังนะคะจะไปไลฟ์สดให้ฟังนะคะช่อง YouTube นะคะ รอฟังนะคะใคร